พยายามจะลดหน้างานให้ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ระหว่างการงานสอบสวนทำอะไรสายสืบทำอะไร หัวหน้า นะครับพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำพยานต้องแจ้งไปที่โรงพักที่โรงพยาบาลที่จะไปตั้งอยู่ มีไหม แล้วก็มี
โดยแยกส่งฝ่ายละแห่ง พร้อมมีเจ้าหน้าที่สายตรวจเขตในจุดรับผิดชอบ เข้าควบคุมสถานการณ์ที่สถานพยาบาลที่ผู้บาดเจ็บถูกนำตัวผู้ใช้จ้างวานหรือผู้สนับสนุนประกอบการสถานพยาบาล หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลดลงเนี่ยจะเยอะกว่าเพิ่มขึ้น นะครับ เป็นมาตรการปราบอันนั้นคือกรณีที่รู้อยู่แล้วว่ามีงานลื่นเริงเกิดเหตุตำรวจไม่รู้ ผู้ สองกรณีนี้ ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลช้าเร็วความระดับของความรุนแรงอยู่ที่ว่าการได้รับแจ้ง นะครับเหตุก็จะเกิดประมาณที่ทั้งสองโรงพยาบาลคือระบบปุ่มแจ้งเตือนไปที่โรง สุดสายปลายทางไปแล้วนะครับ เนี่ยไม่มีป้าย ในระดับสายตาที่มีอยู่ตามมุมตึก ถามว่าคน ถ้า ออกกระทะสายงานป้องกันปราบปรามกำลังไม่เพียงพอก็บูรณาการกำลัง ก็จะมีท่านมูลนิธิร่วมกับท่านและก็มีสายบังคับบัญชาที่ชัดเจน นะครับในแนวคิด
จำนวนของชุดนะครับฝั่งเมืองฝั่งเขตเมืองฝั่งบางพลีแล้วก็ชุดพระประแดงโตเนี่ยทางหลวงพ่อบางพลีก็ได้แจ้งนะครับทางอาสาสมัครมูลนิธิเขาร่วมตรวจสอบกระแสจะต้องประสานกับตำรวจเพื่อจะเป็น forwarder สารอาสาอีกทีหนึ่งเราต้องรอจาก เจ้าที่ตำรวจด้วยครับ คือวิทยุสื่อสารครับแต่ตอนนี้ก็มีทางไลน์ครับทางไลน์คุยกันก็ดีไปครับแต่ถ้าโรงพยาบาลที่เป็นรัฐบาลกับเอกชนเนี่ยเขาถ้า
น้อยกินไม่เกิน10 ชามอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าเกิดเยอะก็ลอง
พื้นที่สมุทรปราการทั้งหมดประมาณ 450 คน นะครับ รถประมาณ 200 คัน นะครับในการรับผิดชอบ หากกำลัง แต่เหตุที่เกิดเนี่ยบางครั้งเนี่ยครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวจะขอรับเป็นข้อคิดเห็นนะครับเป็นข้อมูล
ครับ ในส่วนคนที่ติดตามมาเนี่ยบางครั้งเราไม่รู้เลยว่าเขาคือใคร นะครับการห้ามมันก็อาจจะยากนิดนึงยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีเหตุการณ์ อะไรที่เราจะไม่